สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำงาน วันนี้มีปลาทูแม่กลองเข้ามาด้วยนะคะ จะให้ดูตัวใหญ่มากเลย ปลาทูแม่กลองมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะดู เห็นแล้วอยากกินน้ำพริกปลาทูนะคะ ตัวใหญ่ มากดูไซส์นะคะ ตัวเดียวก็อิ่มนะคะ อันนี้ก็จะขาย แพ็คละ10 ปอนด์นะคะ เนี่ย เยอะมาก น่าจะมาเยอะอยู่แต่เดี๋ยวค่อยติดราคานะคะ ดู ตำน้ำพริกปลาทูก็ได้ทำกินเมี่ยงกินเมี่ยงปลาทูเนาะเห็นแล้วก็อยากกินเมี่ยงปลาทู นะคะ ดูค่ะ กินเมี่ยง ไปทำน้ำพริกปลาทูอร่อยอร่อย ทอดกรอบๆก็อร่อยค่ะ เมี่ยงยิ่งกินเมี่ยงปลานี่ยิ่งอร่อยเลยค่ะ นะคะ